วันสัตว์ป่าและผืนป่าโลก สีดูลักซ์กำลังเตรียมบางอย่างที่พิเศษ จิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามสองผนังในธีมผนังแห่งโลกที่เป็นไปได้ เพื่อฉลองให้กับความสวยงามของโลกใต้น้ำ สร้างสรรค์ด้วยสิ่งที่ดีที่สุดของที่สุด ที่สีดูลักซ์ได้นำเสนอ ทีมที่ทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ทำงานร่วมกับศิลปินในท้องถิ่น เก็บภาพความสวยงามของโลกใต้ทะเล ผสานรวมกับสีสันที่มีแรงบันดาลใจจากทะเลสีคราม ชมผลงานชิ้นเอกของโลกใต้น้ำเหล่านี้ได้ ที่โรงงานอั๊คโซ่โนเบลชลบุรี